คนที่ชอบคุณอยากจะบอกคุณว่าอะไร วันนี้เรามาเข้าไปอยู่ในใจของคนที่แอบชอบคุณกันดีกว่าค่ะ จากทั้งใกล้ๆและไกลๆนะ คนคนนั้นถ้าเขาชอบคุณเนี่ย เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคนที่ดูคลิปนี้บ้าง ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามดูไพ่สดใสกับจิ้งเหยาเอาไว้ด้วยนะคะ มีคลิปดีๆให้ทุกวันเลย มาดูกันดีกว่านะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไร ปึ้ง King of Swords ค่ะ เขาไม่ใช่คนที่พูดเก่ง ไม่ใช่คนที่พูดบ่อยเรื่องความรู้สึก เป็นคนที่แทบจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ตลอดด้วยซ้ำ อยากจะพูดอะไรก็เก็บ อยากจะบอกอะไรก็ไม่กล้าพูด ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เขา